ยาแบบหญ้ากรอบปานนั้นเลยนะ
โอ้
เหลียวกับหลังกับใบปีนไปโลดเลยหญ้าน่ะมันแห้งเด้
บัดนั้นบัดคนเด้ซะบัดนี้
เมา
อ้ายบ่เป็นตาอยากไปฉีดนี่เนาะ
คือแบบมันเหี่ยใส่หลัง
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้พี่น้องกะมาทางบ้านโนนสันคือเก่า มาเยี่ยมยามทางเฮือนน้องแต่ เห็นตอนนั้นเพิ่นยังติดกระเบื้องบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยมยามอีกว่าเพิ่นติดแล้วแล้วบ่จังใดเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยมา สวนอ้อยของเพิ่นฝนบ่ตกใส่เหี่ยวแห้งเบิดแถวนี้ โอเคพี่น้องเฮามาฮอดสะบุญกะสิเข้าไปทางเฮือนน้องเตมากับเบาสีคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเอ้ย เฮากะ มาอีกแล้วพี่น้องมามื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยเนาะ มาฮอดกะป้าพี่น้องเอ้ยเจ้ากะฝนสิตกคือเก่า บ่ฮู้ว่าเฮาสิเมื่อ ฮอดบ่หรือว่าจังใดพี่น้อง ตอนนี้เฮากะมาฮอดเลยพี่น้องบ่การซักษาเสียเวลาเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไป เล่นทางเฮือนน้องเตสิไปเบิ่งซะก่อน เพิ่นพากันเฮ็ดหยังทางน้องไลเห็นน้องไลเพิ่นนั่น เฮ็ดไปสั่งอยู่พี่น้องเอ้ยสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมน้ำกัน มาฮอดแล้วมาฮอดทางเฮือน น้องเตเพิ่นมากับบ่าวสีทอง สบายดี
สบายดีโดย
ถ่ายแล้วล่ะบ่
ร้อย
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> แล้วแล้ว
แม่นฝนสิตกห้ำเฮาอีกบ่มื้อนี้
ย่านอยู่สบุญเด้
แม่นเมื่อบ่ฮอดเด้เนาะ
ยันทำนำทางอยู่
ไกลซ้ำเนาะ
ไปสิฮอดก็เป็นชั่วโมงปลาย2 ชั่วโมง
แข่งเลยแล้วนี่เป็นหวัดยังบ่เซาอยู่ ไปแข่งต่ออีกก็พอดีแล้วอัน
บ่ได้ถือว่าเสื้อยางเนาะใส่บ่รถมาไว้
แม่นแหละ
โดย
บัดหน้าก่อนสิเอามานำมีอยู่เสือยางอยู่เฮือน
ติดบ่รถไว้เนาะ
กันทายแล้วล่ะเข้าไปกันเด้อ
โดยโดยโดย
เป็นสะอาดแท้มื้อนี้ โอ้ โดย
สบายดีแม่บุญ
โดยโอ้คือเว้าม่วนแท้มื้อนี้ เอาผู้น้อยเด้บ่สบายดีบ่หันหลังใส่แล้วผู้มักขนมนะ อ้าว ผู้ปบไปเบิด เอา ใส่มาทางน้องไลอ่ะสบายดีมีหยังเฮ็ดหยังล่ะ
ผมเดินนี่แหละ
มันเป็นคู
โดย
เวลาฝนตกแล้วมันคาติ
โดย
ใส่น้องแต่ไปใช่ค่ะ
เพิ่นบ่สบาย
อ้าวบ่สบายอยู่ใช่ค่ะ
โดย นอนเรือนพู้น
อ๋อ
เป็นหวัดนะ เป็นหวัด
มันเป็นหวัดเนาะทางนี้ก็เป็นหวัดคือกัน
ปวด
เป็นไข้คือกันนี่เป็นไออยู่
โดย
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้
บ่
พักติ
โดยมัน เบิ่งอากาศนี่แหละ ย้านแบบไปฉีดยาย้านหญ้าบ่ตายจั่งซี้นะ คันหญ้าบ่ตายเราก็ได้ไปเก็บ
พระเจ้าไปฉีดยาเขาจ้างเจ้าบ่
โดย
จ้างไว้ได้ล่ะ
ไร่หนึ่ง50,000
ไป50,000
โดย
มื้อหนึ่งฉีดได้จักไร่น่ะ
สี่คนก็ได้30ไร่40ไร่ก็มี
อ๋อ30ไร่
โดยสี่คน
ยาน่ะมันบ่เหม็นบ่โทบ่ไปฉีดน่ะ
โอ้เหม็นจนเมาไป
อ๋อบอกละ
จนเป็นวินไปบางมื้อ
เนาะ จำเป็นเนาะ
โดย
โอ้ยจะไปฉีดยาก็ยาเหม็นใส่เสื้อยางเสื้อหยังอยู่บ่ฉีดยา
ร้อนบ่ไหว
ปิดดังปิดหยังอยู่บ่ซะ
ปิดอยู่บ่โอ้ปิดๆเปิดๆมันหายใจบ่ออก
แบบเฮาอั่นไปร่วมกันฉีดแบบนี้บ่
แม่น คือมันเป็นร่องแบบนี้น่ะเราก็แบ่งกันเข้าสุด
เออแบ่งกันเข้า
เข้าคนละร่องสุดร่องนั้นก็ออกมาร่องพี่จั่งซี้นะ
ฉีดนั่นฉีดยาไล่อิหยังอะน่ะ
อ้อย
ฉีดยาใส่อ้อย
ยาฆ่าหญ้านำร่องอ้อย
โอ้ได้เข้ากันแบบ4-5คนบัดนี้ก็ มาแล้วแบ่งเงินกัน
โดย ได้เท่าใดก็แบ่งกัน
แบ่งกันมื้อหนึ่งได้มื้อผู้หนึ่งเท่าใด
บางมื้อก็ ถ้าว่าอันนั้น มื้อละ300,000ปลายส่ำนี้แหละ
ผู้หนึ่งนะบ่
โอ้
โอ้ใครอยู่สาหักแน่หักเสียที่แต่ยาหมิ่นแน่เนาะ
แม่นตามแพ้สุขภาพเราแหละ
หักสู้ไปแน่ได้หะเนาะ โอ้ ยาฉีดยาก็เหม็นยาฆ่าหญ้าก็เหม็นบ่ซะ
แม่นนั่นแหละ
เออ
เป็นเคมีเดะ
โอ้ย มันเป็นเคมีฆ่าหญ้าเนาะคันบ่เหม็นมันก็บ่ตายเนาะ
โดย แบบฉีดไปคราวเดียว ยาแบบหญ้ากรอบปานนั้นเลยนะ
เออ
เหลียวกับหลังอะใบปี้นไปโลดเลยหญ้าน่ะมันแรงเดะ
บัดนั้นบัดคนเด้ซะบัดนี้
เมา
อ้ายบ่เป็นตาอยากไปฉีดเด้เนาะ
คือแบบมันเหี่ยใส่หลังมันก็ซึมเดะ
เออ
มันเป็นยาซึมอะนะ
แบบหางานตัวอื่นบ่มีบ่ล่ะ
มันบ่มีมัน
แบบบ่แม่นฉีดยานี่
แบบงานอื่นเพิ่นจ้างลกหญ้านะมันก็บ่เป็นตาเฮ็ดโพดมันไร่หนึ่ง30,000ซื่อๆเพื่อที่น่ะ
ลกหญ้าไคแน่เดะมันบ่เหม็น
แต่มันบ่ได้
บ่ได้บ่
แม่นเพิ่น
แบบเอาจักรตัดเอาไว้สิเขาบ่ให้ตัดบ่
2-3 มื้อ เพิ่นบ่ให้ตัดมันสิถูกอ้อยเพิ่น
เออมีแต่ให้ลกเอา
โดย มันหักรกอีหลีนะบ่อนเพิ่นให้รกน่ะมันบ่ไหว
บัดฉีดเอาบัดไคแน่หักเหม็นเนาะ
แม่นมันก็เสียคนละอย่างหั้นแหละ
โอ้ โดย
อันนั้นมันแบบได้ดีอยู่แต่ว่ามันก็แพ้สุขภาพเราแหละ เป็นยาเป็นหยัง
ก็อ่องอะไรบอกเต้าสีดของเฮาเองบ่
แม่น
โอ้
ซื้อเอง ລົດເພິ່ນນະ.
เจ้าไปฉีดจักมื้อแລ້ວ?
ໄດ້ປະມານທິດແຫຼະ.
ເຈົ້າກໍຈະໄປຫັກໂຫມນຳຢາຫຼາຍເດີ ຢ້ານແພ້ສຸຂະພາບໄດ້ ແຮງຈ່ອຍຢູ່.
ນັ້ນແຫຼະ ມັນເປັນນຳຢາແມ່ນ. ຕອນທຳອິດແຕ່ນ້ອງນະອ້ວນແທ້ໃດ. ຕອນໄປຢູ່ນຳແຕ່ໃໝ່ໆ ອ້ວນ ອ້ວນ.
ຕອນນີ້ເຮົາເຮັດວຽກໜັກເດ້.
ແມ່ນ ເຮັດວຽກໜັກກວ່າເກົ່າ.
ຖ້າວ່າມີງານອື່ນດີໄຄຢູ່ເນາະ. ໂດຍ. ຄັນເຮົາຢູ່ໃກ້ທາງສະຫວອກສະຫວັນນະ ງານມີຫຼາຍຢູ່.
ແມ່ນນະ.
ອັນນີ້ມັນພັດບໍ່ມີງານເດ້ແຖວນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເລືອກງານບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ດອກ.
ແມ່ນ ເຮັດໄດ້ຊະ ຊີວິດເຮົາມັນເປັນມາແບບນີ້ແຫຼະ. ເປັນວ່າເພິ່ນຕິດແລ້ວລະບໍ່ກະໂລນີ້?
ຍັງ.
ເອົ້າ ເປັນຫຍັງອັນນັ້ນ?
ຍັງຖ້າປູນນັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ປູນບໍ່ທັນມາບໍ່?
ໂດຍ.
ສູ້ຊົນໄປເນາະຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດຈັ່ງໃດ ຄາໃຈກໍບໍ່ຢາກສີດແລ້ວ ຢາກໍມັນຈຳເປັນເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຄາໃຈເຮົາກໍຢາກເຮັດງານດີໆ ຄັນເລືອກໄດ້ເນາະ.
ມັນກໍເປັນຕາມຊ່ວງຕາມລະດູມັນ ຄືຊ່ວງຕັດອ້ອຍນີ້ກໍໄຄແນ່. ຊ່ວງສີດຢານີ້ ອ້ອຍ ເພາະວ່າອ້ອຍເກີດໃໝ່ເດ້.
ອໍ.
ແລ້ວກໍພັກອີກເດືອນ 6 ເດືອນ 7 ພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງໄດ້ຕໍ່ອີກ. ເພາະວ່າອ້ອຍມັນໃຫຍ່
ມັນຖືກ ອັນສີດຢາຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ບໍ່ຈັກແນວຊິວ່າ ມັນເຈົ້ານີ້ເດ້ ຊັ້ນເປັນຫົວແລ້ວບໍ່?
ອັນນີ້ເປັນແລ້ວ.
ບໍ່?
ນ້ອງຂຸດເບິ່ງແຕ່ດົນໆ ແຕ່ມັນຍັງນ້ອຍກວ່ານີ້ ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ບັດນີ້ຍາມໄດ້ເຂົ້າກົ້ນເຂົ້າຂຶ້ນເລົ້າພຸ້ນລະຕິ?
ກໍແມ່ນແຫຼະ. ຕາມເຮົາປູກ ເພິ່ນປູກເດືອນອີຫຍັງນີ້?
12 ບໍ່ ເດືອນໃດ?
ເດືອນ 1 ບໍ່ ຫຼືເດືອນ 12 ເພິ່ນປູກນະ. ກໍໜ້າຊິແມ່ນ ຖ້າວ່າຢາກໃຫ້ເຕັມໆນີ້ກໍແມ່ນເດືອນ 12 ອີກ.
ພາກັນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່?
ກໍກິນແລ້ວ ກິນກັບແກງເຫັດ ເພິ່ນໄປຫາເຫັດ
ອໍ ແຕ່ເຊົ້າ. ທາງນ້ອງແຕກໍບໍ່ສະບາຍຕິ?
ນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຍັງປວດຫົວ ເພິ່ນຕື່ນແຕ່ມືດໆ ແຕ່ເຊົ້າມືດພຸ້ນ.
ໂດຍ ເພິ່ນຢູ່ໃນພຸ້ນຕິ?
ແມ່ນ. ເພິ່ນຍັງໄປຫາໜໍ່ໄມ້ອີກ.
ຫາໜໍ່ໄມ້ອີກ?
ຫາໜໍ່ໄມ້ ເພິ່ນມາເພິ່ນບໍ່ໄຫວຕິບັດນີ້.
ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ມາແລ້ວບໍ່ໄຫວບັດນີ້.
ແມ່ນ ເພິ່ນປວດຫົວເພິ່ນວ່າ.
ອໍ ໂດຍ ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເດີ ເລາະເບິ່ງທາງເຮືອນກັນເດີລະ. ຜູ້ທາງນ້ອງກໍໄຫ້ແຊວໆຢູ່. ໂອ້ ທາງກະໂລ ທາງກະເບື້ອງເພິ່ນກໍຍັງຕິດບໍ່ແລ້ວ ລໍປູນເດ້.
ເພິ່ນປາດໄວ້ແລ້ວທາງໃນພຸ້ນ.
ປາດໄວ້ເບິດແລ້ວ ຫາກລໍແຕ່ປູນ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ດຽວຊິໄປເອົາອັນນັ້ນມາໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນຊະກ່ອນ. ແລ້ວກະທາງນ້ອງແຕກໍບໍ່ສະບາຍເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະທາງສາວບຸນກໍນັ່ງຢູ່ໝໍ້ນີ້ກໍໄດ້ຫຼະ ຍາມາພີ້ກໍໄດ້ນະ. ໂອ້ ເຈົ້າ ໂອ້ ທາງນ້ອງໆເພິ່ນກໍອາບນ້ຳອາບໃນຢູ່ບໍ່ເດ້ ນີ້ຄືມອມແມມແທ້.
ສອງເທື່ອແລ້ວຜູ້ນີ້ນະ.
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່? ໃສ່ແກງໄດ້ໜໍ່ໄມ້ນີ້ ແມ່ບຸນຊິກິນນຳນີ້.
ຍັງ.
ໂອ້ ອາສາ ປີ້ງນີ້ໄວ້ປ້ອນນ້ອງເດີລະ. ໂດຍ ດຽວກໍຊິເອົາທາງເງິນໃຫ້ແດ່ ພໍໄດ້ໄວ້ຊື້ຢາໃຫ້ທາງນ້ອງແຕເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ ເອົາໄວ້ ໂດຍ ອາກະເພາະວ່າເງິນຈຳນວນເລັກນ້ອຍກະພໍໄດ້ຊື້ຫືດຊື້ຢາກິນ. ທາງນ້ອງແຕກະໄຂ້ພຸ້ນ ນອນຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປ ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນ ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນພັກຜ່ອນ. ໄປຫາເຫັດມາ ບັດໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຕໍ່ອີກບໍ່?
ໂດຍ ເພິ່ນກໍມາມື້ໃດນະ.
ຫຍັບມາໃກ້ໆກັນດູ ຢູ່ໄກກັນແທ້ນີ້ ມັນບໍ່ເຖິງກ້ອງເດ້ ຄັນຢາກເຂົ້າກ້ອງ ຜູ້ຄົນນ້ອຍກໍໄດ້. ກິນຂະໜົມຫຼາຍນະກໍເປັນໄອ. ສູ້ຊົນຕໍ່ໄປເດີນ້ອງໄລເດີ. ໄປຈັກມື້ໜຶ່ງມັນກະ ຊີວິດຂອງເຮົາມັນກໍຜ່ານໄປດອກ. ຊີວິດຄົນເຮົາມັນບໍ່ແນ່ບໍ່ນອນໃດ໋. ເທື່ອມື້ນີ້ມັນລຳບາກ ມື້ໜ້າມັນຜ່ານພົ້ນຂຶ້ນມາ ວູບໆຂຶ້ນໄດ໋ຄົນ. ເພິ່ນເວົ້າຢູ່ ຍາມຊະຕາຂຶ້ນອີຫຍັງ ຍັງເວົ້າບໍ່ເປັນ <laughs> ວ່າມັນລົງກໍລົງຄືຄັນຈ້ອງຄັນໂຍແຫຼະ ເພິ່ນເວົ້າຢູ່. ຊີວິດຄົນເຮົາມັນບໍ່ແນ່ບໍ່ນອນ ຄືເຈົ້າກໍສູ້ຕໍ່ໄປເນາະ ທັງສີດຫືດສີດຢາກະຈະບໍ່ຢາກສີດດຸປານໃດ ກະເຮົາກະປິດດັງປິດຫຍັງເອົາແຫຼະ. ພວກເຮົາສີດຢານີ້ ເຮົາໃສ່ເສື້ອ ເພິ່ນເວົ້າ ຊັກນ້ຳ ຊັກໃຫ້ມັນປຽກ ແລ້ວເຮົາມັດບິດອອກ ແລ້ວເຮົາມາຖົມ ເວລາຢາມັນຜິວມາ ມັນກໍຄາເສື້ອເດ້ ມັນຊິບໍ່ເຂົ້າຮອດໃນເຮົາ.
ສອງສາມມື້ທຳອິດນະໃສ່ເສື້ອກັນຝົນນະ ແຕ່ມັນບໍ່ໄຫວ
ມັນຮ້ອນ
ເຫື່ອອອກເກີນໂພດ ເມື່ອຍນຳນັ້ນ
ເນາະ
ເຫື່ອອອກຫຼາຍເກີນ.
ເຮົາສີດມັນກໍຄວັນໃສ່ຄົນນຳເດ້ເນາະ. ແມ່ນ ຂະໜາດຫຍ້າຍັງຕາຍ ຄົນກໍຄືກັນນັ້ນແຫຼ້ວ.
ເພາະວ່າຖ້າເຮົາຮັບລົມມັນກໍພັດກັບມາໃສ່ເຮົາຄືນ.
ບັດຍາມເຮົາອັນ ບໍ່ຂິວໂພດບໍ່ ນຳປູຕີນປູມືເຮົານີ້?
ໂອ້ ເບິດຂິວ.
ປ້າ ຕາຍ.
ເຮົາແບບ ຄືວ່າລ້າງຄັກໄດ໋ ເວລາຊິກິນເຂົ້າ ແບບຕອນມັນ ສົມມຸດເບິດກິນສະບູ ບັດເຮົາເບິດກິນສະບູໄປແລ້ວດົນໆ ດົມມັນກໍຂິວເກົ່າ
ຂິວເກົ່າ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ສົບມືບໍ່?
ບໍ່.
ອ້າຍ ເນາະ ກໍສີດຢາມັນຕ້ອງໃສ່ສົບມືສົບຫຍັງໄດ໋.
ແມ່ນ.
ເພື່ອຊິຫາເງິນມາລ້ຽງຄອບລ້ຽງຄົວ ລ້ຽງນ້ອງລ້ຽງນຸ່ງ. ໂອ້ຍ ນ້ອງໄລ ລຳບາກຫຼາຍເຕີບ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ສູ້ຕໍ່ໄປ. ແຕ່ພໍ່ແມ່ເຮົາລ້ຽງເຮົາຍັງໃຫຍ່ເດ້ ເຮົາກໍລ້ຽງນ້ອງໃຫຍ່ຂຶ້ນມາກໍໄປຫາເງິນມາລ້ຽງອ້າຍເດີ ຊຸມເຈົ້າຫາ ອ້າຍລ້ຽງເຈົ້າເດ້ຕອນນີ້. ຕໍ່ໄປກໍເຈົ້າລ້ຽງອ້າຍ ໄປຫາເງິນຝາກມາໃຫ້ອ້າຍໃຊ້ກັບເອື້ອຍ.
ເຮົາຊິໄປຢູ່ໄທລະຫາເຮັດວຽກແລ້ວກະຫາເງິນມາອີກ.
ແມ່ນບໍ່? ຝາກມາໃຫ້ອ້າຍໄລ ແລ້ວກໍເອື້ອຍແຕແຫຼະ ເພິ່ນກໍຖ້າກິນນຳຊຸມເຈົ້າ ແລ້ວເພິ່ນລ້ຽງຊຸມເຈົ້າເດ້. ຊຸມເຈົ້າກໍດຸໝັ່ນເປັນຄົນຮູ້ຜູ້ດີ ບອກໄດ້ໃຊ້ຟັງ ອາບນ້ຳອາບໃນແດ່ ໄປແດ່ໂຮງຮຽນນະ ຄືບໍ່ໄປ?
ແລ້ວເຮືອນພຸ້ນ.
ໂອ້ ຈັ່ງໃດເຈົ້າເປັນຄົນອ່ານໜັງສືບໍ່ໄດ້ເດ້ ນ້ອງໄລໄດ້ເປັນຢູ່ບໍ່?
ເປັນນັ້ນແຫຼະ.
ຢ່າງບໍ່ໄດ້ກໍອ່ານໄດ້ຂຽນອອກ ຍັງໄຄໄດ້.
ໄດ້ຢູ່.
ໃຫຍ່ເດ້.
ເຮົາຂຽນແຕ່ຊື່ແບບ
ອາບນີ້ເດີ ດູອາບເດີນ້ຳນະ ຄັນຢາກງາມນະ.
อาบน้ำสระหัวซุมื้อมันจั่งเกลี้ยง
ส่วนเฮาจำเป็นຊື່เฮาก็ได้ที่อ้ายสอนมา
นี่ก็ซั่นแหละ
สอนเบิดมื้อเบิดคืน
แน่ แม่ พี่อ้ายสอนก็จื่อไว้แหละ เจ้าก็ได้ ใหญ่มาก็ไปหาเงินมาเลี้ยงพี่อ้ายกับเลี้ยงเอื้อย เพิ่นเลี้ยงเจ้าเด้ เบิ่งแหน่ อ้ายไลหาไปฉีดยาอองกระตุกน้ำยา ได้เงินมาซื้อสู่ชุมเจ้ากิน ลำบากส่ำใดเพื่อสิมาเลี้ยงชุมเจ้า เพื่อชุมเจ้าสิใหญ่ ผู้น้อยยังกินนมอยู่เนาะ
แม่น
จั่งใดก็สู้ๆ เด้อน้องไลเด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อล่ะเด้อ โดย ทางเฮาก็สิกลับซะก่อนเด้อ สบายดีลูก โดย
ขอบใจเด้อ
โดย โอ้ โอเค พี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้มานั่งลมกับน้องไลเนาะ เป็นตาลิตนเพิ่น หาฉีดหืดฉีดยาแต่ละมื้อละเว็นเพิ่นนะ ฉีดยาได้เงินมา เขาจ้างไร่หนึ่ง 50 พัน ฉีดยาเหม็นละว่า ล้างมากินข้าวก็ยังเหม็นคือเก่า น้องไลว่า เป็นตาลิตน ทางน้องเพิ่นก็สู้ซนเพื่อครอบครัว เลี้ยงน้องอีกก็สามคน เมียอีก พี่น้องเอ้ย เลี้ยงก็ถือว่าน้องไลนี่ก็เป็นคนเก่ง เป็นคนขยันพอสมควร หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงน้อง หรือว่าส่ำว่าลูกก็แม่นพี่น้องเอ้ย ลาวก็สู้ซนมา แต่ละมื้อต้องไปหารับจ้าง แต่มื้อนี้บ่ได้ไป พักผ่อนเนาะ ทางน้องแตก็บ่สบาย ทุกคนก็บ่สบายพี่น้อง แต่สาวบุญก็ยังเป็นหวัดเป็นไออยู่ มาฮอดนี่ก็สาวบุญก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮือนน้องไลก็ติดกระเบื้องยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย รอปูนพุ้นน่ะ ปูนเบิด เขายังบ่เอาปูนมาส่งพุ้นน่ะ สาวบุญก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ ถ้าว่าสาวบุญเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ ถ้าว่าเฮาเว้าบ่จบบ่งาม ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ขอขอบคุณขอบคุณไปยังพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว สบายดี